สวัสดีครับเพื่อนๆชาวกรุงเทพธุรกิจนะครับ ในช่วงโอกาสที่เราจะย้ายบ้านใหม่นะฮะไปอยู่ที่ใหม่ใช้แรงกว่าเดิม ที่นี่จะเป็นความทรงจำนะครับความทรงจำแต่ว่าก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความทรงจำในรูปแบบของเนี่ยเยอะแยะนะครับ แต่ว่าที่ใหม่เนี่ยเราเอาไปได้ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นบางส่วนบางอย่างนะครับ ท่านก็เก็บเอาไว้นะครับที่อื่นแล้วก็ถ้าไม่รู้จะเอาไปที่ไหนนะครับ นี่เลยนะฮะสามกล่องนี้นะครับ3-4กล่องตรงนี้ คือเป็นสถานที่รับบริจาคนะครับ อะไรที่ไม่อยากเอากลับบ้านนะครับ เอามาไว้ที่นี่ได้ เพราะว่าเราจะเอาไปทำสาธารณกุศลนะครับ มีหลาย ๆ ที่ที่เขาต้องการมากกว่าที่เราต้องการนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นขยะแล้วเอามาทิ้งนะต้องหมายความว่าเป็นของที่ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้เช่นหนังสือหรืออุปกรณ์ต่าง ๆ นะครับ ที่ยังมีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามีหลายคนต้องการนะครับ เลือกมาคัดมานะครับ แล้วก็เอามา ไว้ในกล่องนี้นะครับ บุญกุศลที่ท่านได้ครั้งนี้จะทำให้พวกเราทุกคนมีโบนัสเพิ่มขึ้นกันทุกคนครับ